สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีดขนาดเล็กนะคะ ขนาดพกพา ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่6 นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบมีดอยู่ที่3 นิ้วครึ่งนะคะ มีดเล่มนี้จะเป็นมีด ที่เล็กนะคะสำหรับพกพา แล้วก็ ด้าม ไม้ฝักไม้ แต่ฝักนี้รัดด้วยหวายเก่านะคะ แล้วด้ามกับฝักนี้หลวงพ่อก็ได้ จำ ไว้ที่ด้ามและฝัก และเป็นอักขระของ หลวงพ่อเขาจามไว้นะคะ หายากมากนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ มีดที่หลวงพ่อจามไว้นี้ก็จะมีอักขระที่แกลงไว้นะคะ เป็นมีดโบราณนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นมีดโบราณ มีดเล่มนี้ก็จะได้มาจาก ชาวบ้านแถวตาคีนะคะ เป็นมีดโบราณแล้วก็อายุนานมากนะคะ มาดูด้านในกันนะคะทุกท่าน นี่นะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ อยู่ที่3 นิ้วครึ่งนะคะ มีดเล่มนี้ เป็นมีดขนาดเล็กนะคะ เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะคะ นี่นะคะทุกท่าน
ลานอักขระ
หลวงพ่อจะ จามไว้ที่ด้ามและฝักนะคะ เป็นอักขระของหลวงพ่อทำไว้นะคะ ท่านใดอยากบูชาไปติดตัวนะคะ พกพาไป เพื่อป้องกันตัวสิ่งมิร้ายเข้าตัวนะคะ ก็ให้โทรมาที่เบอร์ จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เบอร์ 0836829058 นะคะ มาสอบถามได้นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากบูชาไปนะคะ เป็นมีดขนาดเล็กพกพานะคะ
นิ้วครึ่ง
นี่นะคะ ความยาวของใบมีดก็อยู่ที่3 นิ้วครึ่งนะคะทุกท่าน
ยาวของใบก็6 นิ้วครึ่ง
ด้ามรวมฝักก็6 นิ้วครึ่งนะคะ
เป็นหน้าหลวงพ่อจะจามหลักละไว้
หลวงพ่อก็ได้จามอักขระไว้ทั้งด้ามและฝักนะคะ
สวยงามมากหายาก
สวยงาม เล่มนี้จะเป็นเล่มที่หายากนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาถามได้นะคะ ค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ